MG4 Electric อันนี้คือชื่อที่เขาเรียกกันในทวีปยุโรป แต่ถ้าเราติดตามข่าวสารแล้วในประเทศจีนเขาก็จะเรียกว่า Mg mulan นั่นเอง ซึ่งก็คือเป็นคันเดียวกัน จะเป็นแบบแฮชแบ็ก ห้า ประตู รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถขับได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นคือตัว Standard ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือตีเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ตัวต่อไปคือตัว Comfort ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือตีเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาท และตัวท็อปสุดคือตัว Luxury ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาทนั่นเองครับ ถ้าคุณพูดถึงรถไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้แล้วก็มี Ora Good Cat เอ็ม จี แซด เอส อี วี เอ็ม จี อี พี แล้วก็ Nissan Leaf เป็นต้นครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบในตลาดบ้านเรา ถ้าเป็น Nissan Leaf หรือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี ตัวก่อน คือราคาก็จะสูงกว่า หนึ่ง ล้านบาทอยู่พอสมควร ถ้าราคาเกิน หนึ่ง ล้านบาท คนจะรู้สึกว่ามันสูงเกินไป แต่ถ้าคุณดูอย่างเช่น เอ็ม จี อี พี ตอนแรกเขาเปิดตัวมาประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทโดยประมาณ แต่ตอนนี้เนื่องจากภาษีที่ได้ลดลงแล้ว ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสน บาทโดยประมาณ ซึ่งทำให้ยอดจองยอดขายดีอยู่พอสมควร แต่เนื่องจากตอนนี้ขาดชิปก็เลยทำให้จำหน่ายรถยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่หรือถ้าคุณดูตัว Ora Good Cat ยอดขายก็ถือว่าโอเคอยู่พอสมควร ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าราคาก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควร สำหรับผมแล้วถ้าเป็นตัว MG4 Electric รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ ถ้าราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ถ้าตีไว้สมมุตินะ แปดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนห้าหมื่น โดยประมาณ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ แต่ถ้าเกิน หนึ่ง ล้านบาทก็อาจจะต้องคิดหนักอยู่พอสมควร และคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับ มิติตัวถังของคันนี้ความยาวอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ มิลลิเมตร ถ้าคุณพูดถึงความยาวก็จะยาวประมาณ Nissan Kicks แต่จะกว้างกว่า Nissan Kicks แต่ข้อเสียของคันนี้คืออาจจะไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งถ้าคันนี้ไม่ได้สูงจริงๆแล้ว คุณต้องลองนั่งเบาะแถวที่สอง หรือเบาะหลังนั่นเอง และต้องดูว่าพื้นที่ headroom จะมีให้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง มาถึงจุดไฮไลท์ นั่นก็คือพละกำลังของคันนี้นั่นเอง ถ้าคุณดู spec sheet จากต่างประเทศแล้ว คันนี้ตัว MGสี่ Electric จะแบ่งเป็น สอง ประเภท อันแรกคือ Standard และอันที่สองก็คือ Comfort กับ Luxury พละกำลังจะไม่เหมือนกัน เริ่มจากตัว Standard ถ้าเป็นตัว Standard แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะใช้เวลา เจ็ดจุดเจ็ด วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ความจุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว และสามารถขับขี่ได้ต่อหนึ่งการชาร์จอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันนี้คือตามมาตรฐานการทดสอบ ดับเบิลยู แอล ที พี และรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี หรือว่า Quick Charge ด้วยกำลังไฟสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลวัตต์ สามารถชาร์จได้จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สี่สิบ นาที อันนั้นคือส่วนในรุ่นตัวต้นคือตัว Standard ส่วนรุ่น Comfort และ Luxury จะใช้พละกำลังเหมือนกันครับ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และถ้าขับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะใช้เวลา เจ็ดจุดเก้า วินาที ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเลขแล้ว แรงม้าของตัว Comfort และ Luxury จะแรงกว่า แต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะช้ากว่า อันนี้คือตัวเลข Official จากทาง เอ็ม จี Motor เลยนะครับ และ Top Speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า มีความจุที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว และต่อหนึ่งการชาร์จ สามารถเดินทางได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี ด้วยกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ ทั้งหลายทั้งปวงนี้จะเป็นตัวเลขจากทาง เอ็ม จี Motor แต่อันนี้คือยังไม่ได้มีการทดสอบอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าไปทดสอบแล้วเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ตัว MGสี่ Electric แต่จะเป็นรถไฟฟ้าคันไหนก็ตาม หรือจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็ตาม คืออัตราสิ้นเปลือง หรือว่าระยะเดินทางได้ต่อหนึ่งการชาร์จ มันจะไม่ใช่ตัวเลข Official ที่เขาแจ้งมาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันก็จะน้อยกว่าเป็นเรื่องปกติครับ มีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นสภาพถนน พฤติกรรมการขับขี่เป็นต้น ถ้าคุณเปรียบเทียบทั้ง สาม รุ่นย่อยนี้ที่สามารถขับได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คือส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าให้ลดไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยก็ได้ครับ ก็จะตีไว้เป็น สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในตัว Standard แต่ตัว Comfort แล้วก็ Luxury ก็ตีไว้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นตัว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร แต่ก็ต้องดูอีกในหนึ่งก็คือว่าเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือส่วนใหญ่เขาจะไม่แบ่งรุ่นย่อยเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาคันเดียวเลย เพื่อมาดูการตลาดและดูความพึงพอใจของคุณผู้ชม ดูกระแสการตอบรับก่อน ถ้าโอเคก็อาจจะนำรุ่นย่อยเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าทาง เอ็ม จี Motor หรือว่า เอ็ม จี ประเทศไทย จะนำ MGสี่ Electric เข้ามาในบ้านเรา คิดว่าอาจจะนำตัวที่สามารถขับเคลื่อนได้ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนั่นเองครับ มาถึงดีไซน์หรือการออกแบบนั่นเอง คือจริงๆคุณสามารถเอาหลากหลายรุ่นมารวมกันได้เลยนะ แต่ถ้าเอาดูภาพกว้างโดยรวมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือว่าด้านท้าย คุณสามารถเอามารวมกันและได้หลากหลายรูปแบบอยู่พอควร แต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเลยก็จะคล้ายๆกับตัวปัวโย สอ องพันแปด โดยเฉพาะสีรถไฮไลท์ที่เป็นสีดำและสีส้มทำให้สามารถเปรียบเทียบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณดูโดยรวม Nissan Kicks ก็สามารถเปรียบเทียบได้อยู่นะ แต่จุดไฮไลท์ของผมเลยก็คือไฟหน้านั่นเองที่ดูเฉียบคมและมีเสน่ห์มากๆ ส่วนการออกแบบของล้อ คุณจะดูรุ่นไหนของ เอ็ม จี ก็ตาม ดีไซน์ก็จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร แต่จุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนอกจากไฟหน้าแล้วก็คือด้านท้ายครับ สำหรับใครที่ชอบ ห้า ประตูหรือว่ารถแฮชแบ็กคันนี้จะถือว่ามีเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะ มันจะมีมิติ จะมีดีไซน์ที่ทำให้ดูแตกต่างจากตัวแฮชแบ็กที่มีอยู่ในบ้านเราณตอนนี้อยู่ครับ การออกแบบภายในของตัว MG สี่ Electric ถ้าดูโทนโดยรวมแล้วคือจะเป็นโทนเข้มๆ ก็คือสีดำเป็นหลักเลย อันเนี้ยผมจะได้อารมณ์แบบตัว เอ็ม จี อี พี ที่เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน สำหรับผมแล้วถ้าคุณดูการออกแบบทั้งภายนอกและภายในมันจะค่อนข้าง contrast หรือว่าแตกต่างกันอยู่พอสมควร ภายนอกคือดูมีเสน่ห์ แต่ภายในคือแบบเน้นการใช้งานเป็นหลัก และอยากจะให้คำนึงถึงเบาะด้านหลังด้วย เบาะด้านหลังถ้าคุณดูจากรูปภาพมันอาจจะดูชันไปหน่อยนะ อันนี้ก็ต้องลองนั่งและลองทดลองขับกันอีกทีเมื่อเขาเปิดตัวในบ้านเรา หรือถ้าเขาเปิดตัวในบ้านเรานั่นเองครับ ถ้าคุณดูภาพรวมของภายในคือสำหรับผมมันจะเป็นรถสำหรับเน้นใช้งานเป็นหลัก ไม่ได้เน้นให้ดูแบบมีเสน่ห์มีสีสันมีมิติสักเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบการใช้งานเป็นหลัก คือสำหรับในอนาคตก็ว่าได้ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม จี อี พี คือทาง เอ็ม จี เคยแจ้งมาว่าคันนี้สามารถใช้เป็นรถแท็กซี่ เป็นรถ Grab ได้เช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าตัว MG สี่ Electric เนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วย แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบดีไซน์ ถ้าภายในมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก แต่ถ้าดูดีไซน์ภายนอกเมื่อเทียบกับตัว เอ็ม จี อี พี แล้วมันจะคนละเรื่องเลยครับ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ถึงความทันสมัยที่มากกว่านั่นเอง ออปชันของคันนี้จากที่ดูspec sheet ของต่างประเทศแล้ว คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม จี อี พี ถือว่าคันนี้ให้เยอะกว่าพอสมควรเลยครับ เช่นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีให้ ระบบช่วยการขับขี่ เอ็ม จี Pilot ซึ่งจะประกอบหลากหลายระบบความปลอดภัยเยอะมากมาย แค่นี้แค่ สอง ระบบเนี้ยก็ถือว่าเยอะกว่าตัว เอ็ม จี อี พี แล้วนะ คือสำหรับผมแล้ว ออปชันของตัว MG สี่ นี้ถือว่าไม่มีปัญหาเลยครับ บอกเลยว่าออปชันจะค่อนข้างครบอยู่พอสมควร สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ สามารถใช้แอปพลิเคชันของ เอ็ม จี เพื่อที่จะเชื่อมต่อระบบต่างๆในรถได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องรอกันอีกที แล้วก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะมีออปชันมากน้อยแค่ไหน การออกแบบเป็นอย่างไร แล้วก็รุ่นย่อยจะมีแบบไหนบ้าง ส่วนสีที่คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ที่มีให้ณตอนนี้เลย ก็จะมีทั้งสีขาว สีน้ำเงิน สีดำ สีเทา สีแดง แล้วก็สีส้มที่เป็นสีไฮไลท์ของเขานั่นเองครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงแล้วเราก็จะต้องมาดูกันอีกทีว่าคันนี้ตัว MG สี่ Electric รถไฟฟ้า หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาที่บ้านเราหรือไม่ครับ และถ้ามาจะมาเมื่อไหร่ ถ้าให้ผมคาดการณ์นะ จริงๆมันจะมี สอง ช่วงเวลา จะมีช่วงสิ้นปีนี้ หรือว่าช่วงต้นปีหน้าก่อนงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นประมาณช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านั่นเอง สำหรับผมแล้ว คือผมคิดว่าน่าจะไปปีหน้าซะมากกว่าปลายปีนี้นะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ของผมเฉยๆ อย่างไรก็ตามถ้ามีการอัปเดตอย่างไรผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอน และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอย่างไรกับรถคันนี้ การออกแบบดีไหม ภายในโอเคไหม ออปชั่น ราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ